เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม ARK Pokemon นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็ได้จับตัวใหม่มานะครับ เมื่อวานเราก็ยังไม่ได้เล่นที ก็จะเป็นผีเสื้อตัวนี้ครับ มีชื่อว่า Butterfree เลเวลตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ มาดูค่าพลังกันเลยดีกว่านะครับ เลือดตอนนี้ผมก็เพิ่มไปนิดหน่อย มาหยุดอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบ นะครับ กันมันตาย แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวนี้สามารถที่จะขึ้นขี่ได้ด้วยนะครับ มาลองขี่กันดูเลยดีกว่า โอ้โห มาดูตัวละครเราดิ ไปกอดอยู่แบบเนี้ย นี่ไงดูดิ ประหลาดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูดิว่ามันทำท่าอะไร เหมือนจะเอาหน้าเข้าไปซุกบริเวณหัวนมสีฟ้าๆนะครับ โอ้โห โคตรทะลึ่ง แล้วก็มือนี่ก็กอดขาอยู่เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ท่าแบบนี้ก็มีกับเขาด้วยเหรอ แล้วก็การโจมตีนะครับ มีการคลิกซ้าย เหมือนจะเป็นการเตะนะครับ คลิกขวา คลิกขวาเป็นการส่ายหน้าเหรอ ท่าไหนแรงกว่ากันก็ไม่รู้ครับ ทดสอบ dummy ดูก่อนดิ การคลิกซ้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ การคลิกขวาสะบัดหัวอยู่ที่ สองร้อยสิบหก ก็ถือว่าไม่แรงนะครับ รวมๆแล้วก็ damage per second อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวต้องหาเหยื่อสักตัวนึงดีกว่ามั้ง มีเหยื่อไหม เอาตัวเล็กๆเบาๆหน่อยครับ ไอ้กบไม่เอาแล้ว ไอ้กบนี่เลือดเยอะเหลือเกิน ไอ้ด้านหน้านี่เป็นนกเป็ดน้ำน่าจะไหวอยู่มั้ง อย่าเพิ่งไป มานี่ก่อน โอ้โห damage จริงๆนี่อยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ speed ไม่ทันด้วยนี่ ไม่น่าจะทันครับ เอาเป็นในตัวนี้ดีกว่ามั้ง ไอ้ตัวนี้น่ารักน่ารัก ไม่น่าจะโหดเท่าไหร่ครับ วิ่งหนีไปเลยครับ เอารูปแบบมาจากโดโด้แน่นอนเนี่ย damage โจมตีตัวนี้นะครับ ถ้าคลิกขวาอยู่ที่ สี่สิบหก คลิกซ้ายอยู่ที่ สามสิบสาม นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวขอเพิ่ม damage ไปเลยครับ อัด damage ไป เอาไปที่ ห้าพัน ก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย แล้วก็ speed ขอที่ สองร้อย นะครับ โอเค ไป สองร้อยเจ็ด ทีนี้ก็ลุยกันต่อเลย โจมตีไปนี่เรียบร้อย ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย สเลอพุบนะครับ เรียบร้อยไป แล้วก็วันนี้นะครับ เรามีตัวเด็ดที่เราเคยเล่นเมื่อ part ก่อนนะครับ ตัวที่มีชื่อว่า Chieftain ตัวนี้ มันยังมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้ก็คือการวิ่งบนน้ำนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูดีกว่า มีคนคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับ เพิ่งจะเห็นนี่ไงครับ โอ้โห วิ่งโคตรไว อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ โจมตีได้หรือเปล่าเนี่ย โจมตีได้อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเป็นท่าเคียวดูดิ จัดไปเกียราดอส โอ้โห เดี๋ยวฟันไม่โดน ไวไปนิดนึง ลองปั่น ลองปั่น ปั่นควง ทำไมตัวนี้มันนิ่งจังเลยเนี่ย ไม่ยอมจู่โจมเรานะครับ โอ้โห damage หนึ่งแสน ชักกระตุกกันไปเลยทีเดียว สุดยอด สุดยอด แต่ว่าตัวนี้นี่ผมไม่สามารถแทะเนื้อมันมาได้นะครับ ปั่นไป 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 โจมตีในน้ำค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ก็ดีอยู่ โอ้โห ลอย ลอยไปเลย ทีนี้ก็ไปเที่ยวเกาะคาโน่บ้างดีกว่ามั้ง โอ้ ตรงนี้มีแบบเป็นสิบเป็นร้อยตัวเลยไหมครับ เกียราดอส โคตรเยอะเกินไปแล้วเนี่ย แต่ว่าดูๆแล้วมันจะแข็งๆนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่พาไอ้พวกที่อยู่ในน้ำมา มันก็จะไม่โจมตีเราก่อนนะครับ ตอนนี้เกาะคาโน่นี่มีตัวเทพๆมาเกิดบ้างหรือยังก็ยังไม่รู้เนี่ย เจอแต่พวกเกียร์ดอสเฮ้ยแล้วไอตัวนี้ขึ้นมาเกยตื้นอยู่ได้ไงไม่รู้ครับ ข้างบนนี่คือตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยไอตัวหางยาวอ๋อ ไอตัวนี้เป็นไอนกเทพนี่หว่านกเทพชื่อว่าฟิเซอร์นะครับ แล้วก็กำลังจะมืดแล้วด้วยนี่เพิ่งมาแป๊บเดียวนี่มืดแล้วอะไรวะวันนี้มืดไวเหลือเกิน คงจะเสียเวลากับการแบบเลี้ยงไดโนเสาร์เมื่อเช้านะครับก็เลยมืดไว เฮ้ยแล้วก็เราเจอนกคล้ายๆกับมังกรด้วยนะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัวนี้ หน้าตาค่อนข้างจะเท่ดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน มันกำลังจะลงจอดพอดีครับเลเวลหนึ่งร้อยห้าครับชื่อว่า Aerodactyl หรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเคถ้างั้นก็ตัวแรกวันนี้ครับเอาตัวนี้ก่อนเลยก่อนที่จะมืดจับมาเรียบร้อยครับผม เก็บโปเกบอลมา ว่าจะเดินทางมาเล่นเรื่อยๆนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรก็มาได้ตัวแบบค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ แล้วก็ตัวข้างบนที่ต้องระวังให้ดีครับ โหดอยู่ใช้ได้ แล้วก็โปเกบอลของเราตอนนี้เราขาดอะไรเนี่ย ขาดเป็นเหล็ก โอเหล็กเราเอามาหมดแล้วนี่เมื่อวานครับลืมไปเลย แสดงว่าต้องไปฟาร์มเหล็กกันก่อน โหแต่ว่าไอตัวนี้เวลาตอนคืนนี่สวยดีเหมือนกันนะครับสำหรับแองกลาชิปเทน โอเคทีนี้ก็ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเหล็กกันดีกว่า แต่ว่าอาจจะต้องรอให้เช้าก่อนนะครับถ้างั้นก็เดี๋ยวกลับไปที่บ้านแล้วก็เปลี่ยนเป็นพวกนกดีกว่านะครับอาจจะใช้เป็นไอ้นกตัวเมื่อกี้แหละที่เราจับมานะครับเพื่อใช้ในการฟาร์มเหล็กกันเลยโอเคครับตอนนี้ก็เช้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็มาดูไอ้ตัวเมื่อกี้กันเลยดีกว่านะครับ ชื่อของมันก็คือ Aerodactyl นะครับเรียบร้อย ทีนี้ก็เรียกออกมาเลยออกมาเลยนี่เออหน้าตาเท่ดีว่ะเฮ้ยบินไวเหลือเกินช้าก่อนช้าก่อนจะรีบไปไหน ขอขึ้นขี่ก่อน โอเค เลเวลออกมากลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย เลเวลกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับมีเลือดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ damage อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ด speed หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ stamina อยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบก็ถือว่าโอเคอยู่ เวลากด spacebar นี่จะทำการลงจอดทันทีเลยนะครับ หน้าตาก็จะเหมือนกับมังกรในเกม Dragon Quest ในตัวนี้เอออยู่สวยดีครับ แต่ว่าความสีขาวของมันนี่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ มันจะเป็นขาวแบบด้านๆนะครับไม่ค่อยมันแวว การคลิกขวาตอนนี้ไม่มีอะไร กดคลิกซ้าย damage อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยกับแปดนะครับโอ้โหแรงอยู่ กด C มีอะไรไหมไม่มีนะครับ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณห้าร้อยแปดสิบสองนะครับ damage โอเค ทีนี้ก็ไปเริ่มฟาร์มเหล็กกันเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่เดินทางก็จะเก็บเลเวลไปด้วย หลักๆเลยจะเน้นเป็น speed แล้วก็น้ำหนักนะครับสำหรับตัวนี้ ไอ้กบด้านหน้านี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยลองโจมตีดูนะครับโจมตีไป เฮ้ยแรงอยู่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมโอเค เพราะไอ้ตัวเมื่อวานที่เราเอามา test นี่ damage อยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ทั้งเพเลยครับ สู้ต่อสู้ต่อ โอ้แต่ว่าไอ้ตัวนี้นี่ตีเราแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มันขึ้นมาเจ็ดสิบแปดก็จริงนะครับแต่ว่าเลือดลงมาค่อนข้างจะเยอะอยู่ ทีนี้ก็เดี๋ยวอัด damage ไปนะครับเพื่อความว่องไว damage ตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับลุยกันต่อเลยเข้ามาโชว์ไปนี่เสีย สองพันห้าร้อย แล้วโอเค อีกไม่กี่ทีเรียบร้อยแน่โจมตีต่อแล้ว เอาให้ตายเรียบร้อยไปครับ แทะเนื้อได้หรือเปล่าเนี่ย เอาเฮ้ยไอ้กบหายไปเลยว่ะ ไม่ทันจะได้แทะเนื้อนะครับหายไปซะก่อน ลำดับต่อไปก็เอาเป็นน้ำหนักดีกว่านะครับ อัดน้ำหนักไป น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเดี๋ยวจัดการเป็นในพวกนี้ดีกว่าไอ้ต้นไม้กับไอ้ปูอุ้ยปูมาเพียบโจมตีโอ้โหกระจุยกระจายไปครับ ทีเดียวนี่ตายยกแก๊งเลยทีเดียวทำไปทำมานี่ผมว่าไอ้กบนี่อึดที่สุดแล้วนะครับในบรรดาโปเกมอนที่เราเจอเนี่ย ขนาดว่าทำ damage ได้ สองพันห้าร้อย นะครับโจมตี สามถึงห้า ทีเลยทีเดียว แล้วก็ข้างบนนี่เป็นลูเกีย ลูเกียนี้น่าจะเป็นตัวที่จับยากที่สุดแล้วนะครับโอ้โหลูเกียทีเดียวอะคิดดูดิ ไอ้กบนี่มันเอารูปแบบมาจากตัวอะไรกันแน่เนี่ยเลือดเยอะขนาดนี้ ทีนี้ก็เดี๋ยวลงด้านล่างกันต่อเลยครับก้าวหางกำลังตีกับอะไรเนี่ยไอ้กบนินจานะครับเก๊กคงอะจัดไปครับแจมด้วยเพื่อนเรียบร้อยไป ลุยกันต่อลุยกันต่อพี่กบโจมตีไม่ตายอีกแล้ว อันนี้คือทีที่หนึ่งนะครับทีที่สองเรียบร้อย ตัวนี้เลเวลสามสิบหกนี่สองที ถ้าเกิดว่าเกินสี่สิบขึ้นไปนี่ไม่น่าจะต่ำกว่า สามสี่ ทีนะครับทีนี้ก็เพิ่ม damage ไปอีกนะครับ damage ตอนนี้ต้องการที่ เก้าพัน นะครับผมโอเคที่เหลือก็จะเป็น speed เลยนะครับ speed สักสามร้อยไม่ถึงนะครับได้มาสองร้อยแปดสิบแปดโอเคเวลกันต่ออีกสักนิดหน่อย damage ขึ้นมาเป็น เก้าพัน แล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โจมตีโจมตี ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีนะครับตัวนี้โอเคเลยทีเดียว แต่พอเริ่มไวนี่ก็บังคับยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีถอยหลังนะครับผม ทีนี้ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวเราขึ้นไปบริเวณหุยโดนตัวอะไรโจมตีมาเนี่ยติดไฟเลย น่าจะเป็นแบบไอตัวนั้นหรือเปล่าอ่ะจำชื่อไม่ได้อ๋อนี่ไงชาเมลอนนะครับใช่หรือเปล่าเรียบร้อยไปชาเมลอนเลเวลสี่ เสียเลือดมาเยอะเลยครับเมื่อกี้ ลำดับต่อไปก็เอาเป็นน้ำหนักบ้างครับรอบนี้ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ลุยกันต่อเลย ด้านหน้ามีลูเกียด้วยครับโจมตีโจมตีนี่กระเด็นไปเรียบร้อยตอนนี้แหล่งในการฟาร์มเหล็กก็อยู่ข้างบนนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นมาจอดบนนี้เลย โอเคลงตรงนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยว passive ไปด้วยครับอุ้ยเสือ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 มาเพียบ ขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยจัดไปจัดไปนี่เอาให้ตายให้หมด เฮ้ยเหมือนจะผิดภูเขาอ่ะไม่ใช่อันนี้ครับ มันจะต้องเป็นภูเขาไฟอันนี้ผมมาผิด ดูผิดไปนิดนึง ภูเขาไฟอยู่ตรงไหนเลย เดี๋ยวต้องหาแป๊บแต่ไม่ใช่อันนี้ อ๋ออยู่ไกลๆตรงนู้นเลยนี่ มาผิดลูกนะครับต้องเป็นลูกนู้นโอเคเดี๋ยวไปลูกนู้นดีกว่าครับลูกนู้นปลอดภัยกว่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นภูเขาบริเวณนอร์ทโซนนะครับ จำผิดไปนิดนึง คือว่าหน้าตานี่มองผิวเผินจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มุมกล้องด้านหน้าก็โอเคอยู่เนี่ยปากมันจะใหญ่นะครับแล้วก็ฟันเหยินด้วยแล้วก็ไอ้ตรงนี้นี่โอ้โห นิโดคิงกำลังลุมโอนิกนะครับโอนิกนี่ถึงกับชักกระตุกแล้วก็ตายไปเลยทีเดียว สู้กับตัวเล็กๆไม่ได้ไม่น่าเชื่อ แล้วก็นี่อะไรเนี่ยทีเล็กกำลังตีกับชาลิซาร์ดอยู่นะครับ โดนพลังไฟไปหลายทีอยู่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงอุ้ยโดนเราด้วยนี่หว่า แต่ว่า damage ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมว่าลิซาดอนน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับดูดูแล้ว แต่ก็ไม่แน่ไม่นอน เดี๋ยวเราลองดูสถานการณ์สักแป๊บนึงครับ ลิซาดอนบินหนีเลยทีเดียวเหรอ เฮ้ยแต่ว่าไอ้ตัวนี้ที่ทำไมหน้าตามแปลกๆวะเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนลิซาดอนตัวที่เราจับมานะครับเมกาชาลิซาดวายโอ้โหอันนี้ตัวใหม่นี่ ผมก็ว่าแล้วพลังไฟนี่มันไม่เหมือนเดิมนะครับเป็นลูกระเบิด เดี๋ยวขอมาดูหน้าใกล้ๆหน่อยดิเมื่อกี้ดูไม่ชัดเนี่ยครับ โอ้โหตัวนี้ม้วนพับเลยทีเดียวอะไรวะเนี่ยไม่ทันจะได้ดู ตอนตายนี่ก็กัดลิ้นด้วยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงป่องแมงป่องอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิเออจบตีไป damage เก้าพัน กว่าเอาเลยครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่ภูเขาไฟเป็นที่เรียบร้อยครับทีนี้ก็เราจะเริ่มฟาร์มเหล็กกันเลยนะครับ เอาไปให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับผม เก็บเหล็กมา วันนี้ต้องการเหล็กประมาณสัก ห้าพัน นะครับ น่าจะได้อยู่ตอนนี้แป๊บเดียวก็ได้มาเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย แล้ว obsidian เอามาด้วยเอามาให้หมด เพราะว่าน้ำหนักนี่เหลือเฟือนะครับเราใช้ stack ไปแล้ว มันก็จะทำการลดน้ำหนักไอ้พวกเหล็กพวกนี้ให้ด้วยตีมาตีมาตีมา สามพัน แล้ว มาด้านนี้ต่อขอ ห้าพัน พอ ไม่ต้องเยอะมาก ตีมาอย่างเดียวครับ เมื่อกี้เราได้ สามพัน ก็เป็น สี่พัน ใช่ไหม ขออีกห้าร้อยเอาก้อนนี้ก้อนเดียวพอโอเคน่าจะครบเลยครับ มาดูดิว่าเมื่อกี้เราได้เหล็กมาเท่าไหร่ เหล็กเหล็กเหล็ก ได้เหล็กมาทั้งหมด ห้าพัน ครับหนึ่งร้อยสิบสาม ก็น่าจะได้อยู่มั้ง แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นคริสตัลไปด้วยดีกว่ามั้ง คริสตัลถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีครับ นี่ไงตรงนี้ครับโอเคผมจำทางผิดนิดนึงตีมาตีมา ได้เป็นเห็ดมาด้วยครับเห็ดอันนี้ก็ค่อนข้างจะหายาก มันจะมีในคริสตัลแล้วก็มีในป่านะครับที่อยู่บริเวณบึงอเมซอนตรงนั้นอ่ะ โอเคตอนนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็เอาเหล็กทั้งหมดนะครับใส่เตาหลอมไว้ก่อน เตาแรกนี่ใส่ไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อด้วยเตาที่สองกันเลยเตาที่สองนี่ไม้หมด ทำไปทำมาผมว่า ไม้ไม่น่าจะพอแน่นอนเลยครับ เตาสุดท้ายนี่ใส่ไปอีก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า โอเคประมาณนี้แหละกำลังดี ทีนี้ก็ลำดับต่อไปนะครับขอไม้เพิ่มอีก ไม้ประมาณนี้ไม่น่าจะพอเฮ้ยเดี๋ยวใครบ่นอะไรแบลบแบลบแบลบอยู่ <laughs> ไอตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นในตัวนี้นะครับแล้วก็ไอตัวนี้สามารถขี่ได้ด้วยนะครับโอ้โหเดี๋ยวน้ำหนักเยอะเกิน เพิ่มน้ำหนักไปอีกอัดน้ำหนักไปโอ้โหแต่ว่าการอัพค่าพลังขึ้นเยอะอยู่นะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวลองลงแล้วก็ขี่ใหม่นะครับเป็นไงกระโดดได้ไหมกระโดดได้ด้วยครับ กระโดดแล้วก็โจมตีได้อีกโอ้โหถือว่าดีอยู่นะเนี่ย damage เท่าไหร่ damage สองร้อยห้าสิบหกนะครับแสดงว่า แรงกว่าไอ้หนอนชาเขียวนี่หว่า แต่ข้อเสียมันก็คือว่ามันขี้บ่นไปนิดนึง โอเคทีนี้ก็เอาไม้ก่อนนะครับ ไปเล่นมากเกินเดี๋ยวก็ลืมฟาร์มของกันอีก แล้วก็เอาไม้มาใส่เตาไว้ก่อน ผมว่าวันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาเป็นโปเกบอลสักลูกเดียวก็พอนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารอแบบไม้หลอมเสร็จนานแน่นอน เอาเหล็กติดตัวมาก่อน ไม่น่าจะใช้เยอะมาก เดี๋ยวต้องลองไปดูในพวกโต๊ะ smithy ว่ายังเหลือเหล็กบ้างหรือเปล่านะครับ ลองดูดิ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม มีเหล็กเหลืออยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ยืมมาก่อน แล้วก็ผลิตเป็น yellow Poké Ball มาเลย โอ้ ได้มาทั้งหมดเก้าลูกได้อยู่ โอเคเก้าลูกนี่ก็เหลือเฟือเลยครับ แล้วก็สำหรับตัวที่ผมจะใช้ก็เดี๋ยวรอบนี้จะเป็นบัตเตอร์ฟรีก็แล้วกันนะครับ เป็นผีเสื้อตัวนี้ โอเคไปลุย ถึงแม้ว่าท่าขี่นี่จะฮาไปนิดนึง แต่คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคดีนี้ก็ลำดับต่อไปขอเพิ่มเป็นน้ำหนักนะครับผม ต่อด้วย damage อัด damage ไปเลย damage ตอนนี้อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะครับ ลองตีไก่กบตัวนี้ดูดิ เป็นไงได้อยู่หรือเปล่า โอ้โห damage น้อยไปนิดนึง มีตัวมาช่วยมันด้วยครับ แต่ว่าเวลาโจมตีนี่จะทำให้กบนะครับกระเด็นถอยหลังด้วย จัดต่อไปจัดต่อไป อุ้ยลอยไปเลย โอ้โห ลอยไปแบบว่ามองไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าโจมตีของมันนี่ทำให้ไดโนเสาร์ปลิวได้ด้วยว่ะ เดี๋ยวลองไอ้ตัวนี้ดูดิ ไอ้แมวนะครับ โอ้ยแมวทีเดียว ชื่อว่าเกเคียนเลเวลสี่สิบสี่ ไอ้ตัวนี้จะเข้ามานะครับ ลืมชื่อมันไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มีดไอ้มีด เดี๋ยวก่อนโจมตียากเหลือเกิน ไปโดนจัดใหม่เรียบร้อยครับ สไคเทอร์เลเวลยี่สิบแปด ทีเดียวอยู่เลย แล้วก็ศพของไอ้กบที่ลอยมานะมาอยู่ตรงนี้ ผีเสื้อเราก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้อยู่ damage เหมือนจะไม่ค่อยแรงแต่ก็เสียเยอะ แล้วก็ไอตัวแบบที่มันเป็นไดโนเสาร์สีฟ้าๆนี่มันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมอยากจะได้เหลือเกินนะครับ แล้วก็ไอตรงนี้นี่มีตัวโหดด้วยมังกรน้ำ ไม่น่าจะไหวเลือดมันเยอะเกินไปครับ ขอตามหาตัวสีฟ้าก่อน ตรงนี้มีงูด้วย จัดงูไป โจมตี โอ้ไม่โดน เอาใหม่ โอ้ กว่าจะโดนครับ เรียบร้อยครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ให้เครดิตเยอะอยู่นะครับสำหรับไอ้งู เฉลี่ยก็ตัวละสิบ แล้วก็ตอนนี้ผมเจอตัวที่ผมตามหาเลยครับ ตัวนี้แหละที่ผมต้องการครับผม ค่อนข้างจะมีอยู่หลายตัวนะเนี่ย ถ้างั้นก็เราจะต้องเลือกเป็นตัวที่แบบมี damage เยอะๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลงจอดตรงนี้เลย โอเคลงไป แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะจับกบไปด้วยดีกว่า ไอ้กบนี่มันจะใช้ในการฟาร์มซีเมนต์นะครับ กบตัวด้านหน้าเลเวลเท่าไหร่ เลเวลแปด อันนี้ไม่เอา ต้องการเลเวลเยอะๆ ส่วนไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้ ก็เลเวลแปดเช่นกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ตายไปก่อนแล้วกัน เลเวลน้อยเกินไป มาดิมา เข้ามาเสียบทีเดียวอยู่ โอ้โหกระเด็นเลย เมื่อกี้ยังมีอีก สองสาม ตัวนี่หว่านั่นไงอยู่ด้านหน้านะครับกำลังไปตีกับโกบุนอยู่อุ้ยฆ่าโกบุนได้ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อครับตัวนี้เลเวลสิบหกเป็นคู่ผัวเมียกันด้วย ตัวนี้เลเวลแปด ผมว่าเอาไปสองตัวเลยดีกว่ามั้ง เอาไปสองตัวนี่แหละกำลังดีโอเคเข้ามาตัวแรกจัดไปก่อน ตัวที่สองต่อเลยเรียบร้อย ไอตัวแรกนี่จะหายากนิดนึงอุ้ยไอเคไอเคไอเคเสียบเสียบมาเคมาสองเลย ทีนี้แหละปัญหาไอตัวที่สองนี่จะหาเจอหรือว่าอยู่ในบึงแบบนี้ โอ้มองเห็นยากนะครับ ลงน้ำดูก่อนดิอยู่ตรงไหนเอ่ย เมื่อกี้มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ หายากนิดนึง สงสัยจะไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวลองเก็บมั่วๆดูดิ ไม่น่าจะได้ครับไปได้เบอร์รี่มาแทน โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ตรงนี้นี่ก็ มันเกิดเยอะอยู่ไอ้ปูแน่นอนเลยเนี่ย นี่ไงปูเจอแล้วครับมาเลยเสียบกระเด็นไปเข้ามาเข้ามามีกี่ตัวเข้ามาให้หมด โจมตีเสียศูนย์นะครับ พลังโจมตีเบามาก โอเคเรียบร้อยภารกิจเคลียร์ ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวไปหากบกันดีกว่า เอากบเลเวลสักสิบหกก็ยังดี กบกบกบอยู่ตรงไหนแล้วก็ข้างหน้าของเรานี่เจอไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ เลเวลเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ ไอตัวนี้เลเวลแปดไม่เอา เลเวลแปดน้อยเกินไปครับผม ถ้าเป็นสักสิบหกนี่กำลังดีแล้วก็มีปลาปิรันย่ามาล้อมกบอยู่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวอย่างนี้เราจะต้องช่วยหน่อยแล้วครับ แต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้กบตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ กบเลเวลยี่สิบแปดโอเคได้อยู่ครับเลเวลยี่สิบแปดกำลังดีเอาละทีนี้ก็เข้ามาเลย ไม่เข้าด้วย ไม่เข้าไม่ว่าไปได้ปิงมาอีกโอ้ปิงมาเกาะสองสามตัวนี่ เดี๋ยวต้องเคลียร์ปลาปิรันย่าก่อน เมื่อกี้สงสัยว่าเราจะไปได้ปลาปิรันย่ามานะครับ ไอ้ปิงนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเอาไปลนไฟได้อยู่ โอเคพี่กบมานี่พี่กบจะหนีไปไหนมานี่เลยนี่เรียบร้อยโอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทุกอย่างตามที่ต้องการมาแล้วทีนี้ก็กลับไปที่บ้านกันเลยครับผม จะได้ไปรักษาอาการปิงเกาะด้วย แล้วก็ไอตัวใหม่ตอนนี้ก็ภาวนาให้มันขี่ได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าขี่ได้นี่ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบดีมากโอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านเลยครับทีนี้ลำดับแรกก็เดี๋ยวเราจะมารักษาอาการปิงก่อนเลยนะครับ ให้เราทำการแบบใส่ไฟเข้าไปในนี้ก่อนเป็นเชื้อเพลิงครับผม โอเคจุดเตาแล้วก็กระโดดลงไปในเตานี้เลยนะครับ นี่เลยครับก็จะหายได้โอเคคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วมั้ง ผมก็จะบอกนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็แล้วกัน โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา summon นะครับตัวที่เราได้มาเมื่อกี้กันเลย ก็จะมีเป็นไอ้กบกับไอ้ไดโนเสาร์ตัวสีฟ้านะครับเรียบร้อยครับพี่กบหนึ่งตัว แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เนี่ยเป็นอันนี้ครับชื่อว่า Feraligatr นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยชื่อมันอ่านยากมากครับโอเคเรียบร้อยเออใช้ได้อยู่นี่ขี่ได้หรือเปล่าอุ้ยขี่ได้ด้วย เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ กด C ไม่มีอะไรนะครับคลิกขวาก็ไม่มีเช่นกันส่วนการคลิกซ้าย เป็นการเอามือทุบนะครับ damage อยู่ที่ สอง พันหกสิบห้า ผมดูดูแล้วนี่ถ้าโจมตีก็จะคล้ายๆกับพี่เต่าตัวนี้นะครับพี่เต่ากระดองใหญ่ แต่ว่า damage พี่เต่าจะแรงกว่านิดนึงมั้งโอเคทีนี้ก็ได้เวลาทดสอบนะครับพลังโจมตีกันดีกว่าเดี๋ยวเริ่มจากไอ้กบตัวด้านหน้านี่เลยครับ test กับ dummy ได้ สองพัน ถ้าเกิดว่าตีไอ้กบตัวนี้จะได้เท่าไหร่มาดูกันครับผมโอเคจัดไปหนึ่งที ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแต่ว่าพลังป้องกันของเรานี่ น่าจะเยอะอยู่กบตีเราเข้ามาแค่เจ็ดเท่านั้นเองครับน้อยมาก เข้ามาเข้ามา จะมาลุมเลยก็ได้เอาสองตัวเลยดีกว่าตัวเดียวมันน้อยเกินไป ไม่ค่อยโหดไม่ค่อยโหดมานี่มาเออสองลุมหนึ่งแบบนี้แหละพี่ชอบเข้ามาเลยเข้ามาเลย อุ้ยตัวด้านซ้ายตีแรงว่ะ สุดยอดเลยครับตัวด้านซ้ายนี่ตัวใหญ่กว่าแล้วก็ตีแรงกว่าไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ เกือบจะตายอยู่แล้วเพิ่ม damage ก่อน damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย สู้ต่อสู้ต่อโอเค พลังโจมตีขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ตอนนี้มันตีกันเองแล้วนะครับอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันเหรอ ผมว่ามันน่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันที่แบบพัฒนาร่างมากกว่าเนี่ยหน้าตาเหมือนกันนะครับแต่ทำไปทำมานี่มึงมาตีกันเองเฉยเลย ไร้ซึ่งความสามัคคีนะผม อย่างนี้มันต้องตายทั้งคู่มาโจมตีเอาให้หมดมาตีกับพี่มาตีกับพี่นี่มาโอ้โหไอตัวด้านขวานี่ลอยไปก่อนอุ้ยขึ้นไปนู่นเลย อะไรขึ้นสูงขนาดนี้มาตายตัวนี้ต่อเรียบร้อยไปครับเวนูซอ แต่ผมแปลกใจว่าทำไมเวลาตีมันนี่เอาเฮ้ย มันยังชักไม่พอมาชักตรงนี้ต่อนะครับเจอเกงก้าเราเก็บศพไปแล้วเนี่ย แล้วก็ไอตัวนี้มาจากไหนโอ้โดนปูไล่อะไรวะเนี่ยตัวตั้งใหญ่กลัวปูอีบ้าเอ้ย เรียบร้อยไปครับ ทีมดับต่อไปก็ขอเป็น speed นะครับผม speed ตอนนี้ up มาที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เสียดายที่เลือดมันน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บเลเวลสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือจัดเป็นเลือดไปเลยนะครับโอเคโจมตีมาพี่กบมา ได้อยู่สบายสบาย รอบนี้ลุมไหมรอบนี้ลุมไหมเฮ้ยตัวด้านนู้นถ้าสังเกตดีๆนี่สีมันจะสว่างกว่าหรือเปล่านะครับ ตัวด้านบนโอเคตัวนี้ตายไปแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเพิ่มเป็นเลือดไปเลยนะครับอัดเลือดไปครับเลือดตอนนี้ของเรานะครับผมอัพมาที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบหก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวด้านหน้าที่มีแสงหน่อยดิ ไอ้ตัวที่มีแสงก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับสีแปลกๆสีมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ชื่อว่าอะไรเนี่ย ชื่อว่าเวนูซอ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เวนูซอนะครับ ทำไมมันดูเหมือนกับว่าสีมันไม่เหมือนกันวะเนี่ยโอ้ยตกใจหมดโอ้โหมึงไปยืนจ้องข้างหลังเกือบช็อกเลยเนี่ย มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง โอเคไปดูกันต่อเลยครับ ไม่มีอะไรมากมายน่าจะเป็นแบบว่าผมหลอกตาตัวเองมั้งทุบไปทุบไปเดี๋ยวไม่โดน เดินไวอยู่เหมือนกันเนี่ยมานี่มานี่มาเออตีให้ตายตีให้ตาย ไอตัวนี้ damage ถือว่าเบาอยู่ แทบจะไม่สะดุ้งเลยทีเดียวเลเวลหกสิบแปด ฆ่าต่อฆ่าต่อเอาให้หมดนี่กระเด็นไปจะหนีไปไหน คือเวลามันใกล้ตายนี่มันก็หนีอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนกับไดโนเสาร์ใน ARK อุ้ยตัวนี้ตายยากว่ะเฮ้ย เลเวลเท่าไหร่เนี่ยทุบต่อไปทุบต่อไป นี่ก็จัดว่าตีไปหลายทีเฮ้ยเลเวลสิบสองทำไมมันตายง่ายกว่าไอตัวเลเวลหกสิบแปดอีกวะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าไอตัวนี้นี่จะต้องมีสองสายพันธุ์แน่นอนเลยครับ ไอสีที่เราเห็นว่าต่างนี่แสดงว่าเป็นความจริงครับผม โอเคชาแมนเดอร์ต่อเลยทุบไปไม่โดนตัวมันเล็กไปอีกสักรอบนึงจัดไปนี่เรียบร้อย ข้างหน้านี่อะไรเวนูซอร์ใช่ไหมเรียบร้อยครับทีเดียวโยทีนี้ก็มาลุยด้านนี้กันต่อเลยครับมีงูกำลังตีไก่กบอยู่นะครับผมจัดงูไปก่อนส่วนไอ้กบนี่ตายยากเหลือเกินมา นี่ขนาดว่าตัวนิดเดียวนะเนี่ยตัวนี้ โจมตีต่อโจมตีต่อเอาให้มันตาย ทำไมตายยากตายเย็นขนาดนี้ ทุบไปนี่ปิวเรียบร้อย โอเคยังไม่หมดนะครับทีนี้ก็อัด damage ไปเลยดีกว่า damage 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 จะได้เท่าไหร่ตอนนี้ damage ได้มาที่ ห้าพันเก้าร้อยสิบหก นะครับทีเดียวตายหรือเปล่าลองดูใหม่นี่โจมตีขึ้นมาเป็น เจ็ดพันหกร้อย นะครับ ลุยกันต่อลุยกันต่อตรงนี้ต่อเลยทุบไปกระจุย แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นนกเป็ดน้ำนะครับทีเดียวแน่นอนตัวนี้ชัวร์ๆจัดไปครับหนึ่งที ลำดับต่อไปก็ขอลองทดสอบนะครับลงน้ำดูก่อนดิ โอ้โหด้านนี้มีศึกด้วยนะครับเป็นโกบุนกำลังตีกับเกียราดอสเกียราดอสเข้ามาลุมโอ้โห หมาหมูแบบสุดๆนะครับ โกบุนไม่น่าจะรอดนี่ไงตายตายมาตายบนบกด้วยโอ้โหปิวไกลเหลือเกิน จะเอาเหรอจะเอาเหรอเข้ามาดิเข้ามาดิทุบไปไม่โดนไม่กล้าลงไปในน้ำกลัวเจอพลังสายฟ้า ปล่อยมันไปดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเราจะตายฟรีซะก่อนนะครับไอตัวนี้ผมว่า มันน่าจะต้องเจอกับตัวนี้ครับ ลาเกียคัสของเราโอเคตัวนี้รออยู่นี่เลยไม่ต้องตามพี่มา เดี๋ยวขอไปเคลียร์เกียราดอสแป๊บ ลุยกันเลยลุยกันเลย หวังว่ามันคงจะยังอยู่นะ โอเคเข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยน้อง เข้ามาให้หมดมีกี่ตัวเข้ามาเลย ปะทะพลังสายฟ้าก็ได้เจอของพี่บ้างน้อง โอเคเต็มตัวตาย ชาร์จพลังสายฟ้าไปโอ้โหตายตายยกจอมาเด้มาเด้ ยังไม่หมดเหรอยังไม่หมดเหรอ ได้อยู่ได้อยู่ เป็นไงเป็นไงเกลี้ยงไหม น่าจะเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือสักตัวหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งไป เป็นการทดสอบดูว่าตายจริงหรือเปล่าบางตัวนี่อาจจะแกล้งตายนะครับประมาทไม่ได้ โอเคนะครับคิดว่าวันนี้น่าจะเก็บเลเวลกันมามากพอเลยครับผม ค่อนข้างจะเล่นกันแบบหลายตัวหน่อยนะครับสำหรับ part นี้โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าไงใน part นี้เราทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ